สวัสดีค่ะ พบกับรายการณจุดนี้นะคะลิลลี่รัชนีวันดวงแก้วนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านนะคะ เคยพบประสบเรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น และคนที่เราหวังจะพึ่งพิง นอกจากจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ก็เป็นบรรดาอาสาสมัครหรือว่าหน่วยกู้ภัยต่างๆนะคะ ท่านทราบหรือไม่คะว่าพวกเขานั้นต้องเสียสละตัวเองมากน้อยแค่ไหน หลายครั้งนะคะที่เรามักจะรอดเหตุการณ์ หรือเราพบกับอุบัติเหตุที่เกิดก็มีบรรดาอาสาสมัครเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่มาช่วยเหลือเราเป็นกลุ่มแรกๆนะคะค่ำคืนนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับหนึ่งในหน่วยกู้ภัยที่จะมาเล่าเรื่องและประสบการณ์ต่างๆ ให้เราชมกันในรายการณจุดนี้ค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่ในพื้นที่ของสภ.บางปูนะครับเบื้องต้นนั้นเป็นเหตุเพลิงไหม้โรงงานนะครับเป็นโกดังเก็บเมล็ดพลาสติก
ในวงการของหน่วยกู้ภัยแล้วนะคะ ก็จะมีท่านหนึ่งนะคะที่เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงสื่อมวลชน รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ เขาผู้นั้นก็คือคุณยอดนคร 45 นะคะ หรือว่าคุณอัญวุฒิโพอำไพนะคะ นักกู้ชีพรุ่นเก๋าใจเกินร้อยอยู่ร่วมกันในรายการเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ยอดคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สมญานามที่ได้ว่าเป็นนักกู้ชีพรุ่นเก๋าใจเกินร้อยนี่ได้มายังไงคะ
จริงๆแล้วมันคิดว่ามันเกิดจากการที่ ผม เริ่มทำงานมาตั้งแต่ปี 2533 คือผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเหตุการณ์แรกเลยมันก็จะเป็นคือโศกนาฏกรรมใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในบ้านเราตั้งแต่แก๊สระเบิดนะครับ
อืม ค่ะ
สายการบินเราได้แอร์ตกที่สุพรรณ
ค่ะ
โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ เรือข้ามเกาะสีชัง โรงแรมรอยัลพลาซ่า
อืม
นะครับ เหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตเป็นโศกนาฏกรรมที่ตายเป็นหลักร้อยขึ้นเนี่ยผมได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมช่วยเหลือกับทางมูลนิธิร่วมกตัญญูทุกครั้ง
คำว่าใจเกินร้อยนี่เราได้มาจากเหตุการณ์ไหน
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนถูกไฟฟ้าช็อตอยู่บนเสาไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ผมตะเวนอยู่ผมก็คิดว่ามันใกล้ผมก็เลยแจ้งวิทยุไปว่าเหตุเกิดปากซอยสุขุมวิท56ผมเดินทางไปถึงปั๊บภาพที่เห็นวินาทีแรกก็คือเป็นช่างทาสีเขาอยู่ประมาณชั้น3ของตึกแถวแต่ว่าสภาพที่เราไปเห็นก็คือ
อืม ค่ะ
เสาไฟฟ้าเป็นตัวทีอย่างนี้นะครับเขาอยู่ปลายเสาไฟฟ้า
อืม
ถูกน็อตตัวหนึ่งเนี่ยปักแขนอยู่แค่นี้
ค่ะ
ดิ้นสภาพคือแบบถูกไฟ ไม่เกรียมเลยแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ
ไม่เกรียมเลย อืม
ร้องโอยแต่ว่าก่อนหน้าที่ผมจะไปเจอเคสนี้ย้อนกลับไปประมาณเดือนหนึ่งผมไปเจอ เหตุแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้วในซอยสีลมซอย9นะครับแต่ว่าครั้งนั้นมันเป็น
ค่ะ
คนเมากาวนะครับแล้วก็
อืม
ขึ้นไป ดมกาวแล้วเมาแล้วปีนขึ้นไปแล้วถูกไฟดูดผมไปถึงสีลมซอย9รายนั้นผมก็
ค่ะ
ก็ จะวิทยุประสานขอรถไฟฟ้านะครับผมเป็นคนประสานขอรถไฟฟ้าเองระหว่างตอบโต้กับศูนย์อยู่ได้ยินเสียงคนกรี๊ดผมโผล่หน้าไปดูก็คือ ไฟมันสะบัดคนนั้นตกลงมาหัวกระแทกพื้นปักผมบอกพระนครยกเลิกรถไฟฟ้ายกเลิกเลยตอนนี้เขาตกลงมาแล้ว
อืม ค่ะ
ผมก็เลื่อนรถลงไปปฐมพยาบาลแล้วก็เอาขึ้นรถ
อืม
จากสีลมซอย9ไปโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาล เลิศศิลป์ระยะทางไม่ไกลกันเท่าไหร่พอไปถึงโรงพยาบาลปั๊บคุณหมอลงมาดูแล้วก็บอกว่า
ค่ะ ใช่
เขาเสียชีวิตแล้วนะครับผมก็เลยช่างทาสีรายเนี้ยเขาไม่ได้เป็นคนเมาด้วยเขาเป็นคนทำงานผมคิดในใจว่า
อืม ค่ะ
ผมจะไม่ให้เขาตกมาแบบวันนั้นเด็ดขาดนะครับผมก็เลยให้เพื่อนเป็นคนประสานงานรถไฟฟ้าผมก็จอดรถปั๊บเอาเชือกปีนขึ้นไปเลยผมก็
อ๋อค่ะ ค่ะ
รีบประสานรถไฟฟ้าแล้วผมก็ปีนขึ้นไปใจเรารู้แล้วล่ะว่าไฟยังไม่ได้ตัด
ไฟยังกระแสไฟฟ้ายังอยู่
ใช่ครับ เรายังไม่ไปโดนตัวเขาแน่ๆนะครับคือความ
ค่ะ
สมัยก่อนคือเราความรู้เรารู้แค่นี้ว่าเราจะไม่ไปโดนตัวเขาแต่ผมคิดในใจว่าจะไม่ให้เขาตกผมตะโกนบอกเขาพี่อย่าดิ้นนะเดี๋ยวแผลฉีกแล้วพี่จะตกลงมาเขาก็หยุดดิ้นแต่พอสักพักเดียวเขาเจ็บปวดเขาก็ดิ้นอีก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ผมก็รีบปีนขึ้นไปเลยพอปีนไปผมก็ผูกเขาเส้นแรก
อืม
ผูกเขาเส้นแรกได้ก็ผูกกับ เสาไว้
ค่ะ
ก็เส้นแรกผมกะว่าถ้าแผลเขาฉีกหลุดออกมาเขาก็คงไม่ตกถึงพื้นเพียงผมมัดเส้นแรกผมมัดหัวเข่าไว้ใช่ไหมครับแต่ว่าผูกเส้นแรกเสร็จผมตะโกนถามข้างล่างประสานรถไฟฟ้าได้หรือยังเขาบอกได้แล้ว
อืม
กำลังเดินทางมาผมเลยบอกว่างั้นช่วยส่งเชือกมาให้พี่อีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปผูกเขาให้มั่นคงกว่าเดิม
อืม ค่ะ
พอลงไปได้ไปรับเชือกปีนขึ้นมา จะผูกเส้นที่สองผมกะว่าทีนี้ผมจะผูกให้มั่นคงกว่าเดิมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเฟี้ยงไปทีแรกไม่เป็นไรพอเฟี้ยงไปทีที่สอง
กระแสไฟฟ้า
ไปกอดดูดติดกับเขาเลย
อืม
วินาทีนั้นก็คือ ผมคิดในใจว่าเอาแล้วผมพลาดแล้ว
ค่ะ
ตายแน่ๆคือไฟแรงสูงนะครับ 24,000 โวลต์วิ่งเข้าสู่ร่างกายผมโอ้โหแบบ
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ตอนนั้นวินาทีแรกมันเหมือนเข็มเป็นแสนๆเล่มแทงผมทั้งตัวเลย เจ็บ
อืม
ปวดมากนะครับทรมานผมร้องอ้อแบบร้องลั่นเลย
ค่ะ อืม
สร้อยคอที่ผมใส่อยู่ตอนนั้นผมใส่สร้อยทองมัน ไหม้แบบละลายเป็นหลุดเป็นตะกั่วเลยครับเป็นก้อนๆเลยผมร้
อ๋อ ค่ะ
อนที่หน้าอกเพราะว่าเหรียญพ่อปู่เปี่ยมที่ผมแฝงเนี่ย
อืม
เขาขาดหลุดลงมาอยู่ในเสื้อข้างในผมร้อนตรงนี้ที่สุดเลยแล้วก็ปวดเจ็บไปหมดทั้งตัวเลยแล้วตะโกนร้องลั่นเลยแต่ระหว่างที่ผมกำลังจะหมดสติ
ค่ะ
กึ่งหมดสติมันหมดแรงนะครับ
ค่ะ
ผมเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาเพราะผมระลึกถึงท่านผมเห็นท่านลอยมาจากบนฟ้าแล้วก็เอาผ้าขาวม้าสะบัดใส่สายไฟปุ๊บ
อืม ค่ะ
สะบัดแรงเลยมาท่านปากแดงมาเลยนะครับสะบัดใส่สายไฟฟ้ามันก็ระเบิดตุ้มผมก็หลุดจากเขา
อ
คือืวินาทีนั้นนะตอนแรกเราคิดว่าเราต้องตายแน่ๆเพราะว่าเราไม่มี
ม
safety อะไรเลยนะครับเราไม่ได้ประมาทนะครับผมคิดว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าตัวผมเองผมคิดว่า
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าผมสามารถปีนมีกำลังปีนได้และเราจะไม่ไปโดนตัวเขาเด็ดขาดนะครับ
อืมอืม อืม
แต่ว่าพอเราเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ วินาทีนั้นเรากลับคิดว่า เสร็จแล้วเราพลาด
อืม
พอมันระเบิดปั๊บผมก็กระเด็นหลุดมานอนอยู่ ใต้หน้าต่างของตึกแถวชั้น3นะครับ
ค่ะ
ใต้หน้าต่างของตึกแถวมันจะมีแผ่นปูนยื่นมาประมาณเนี้ย
อืม
ผมก็เด็นหลุดมานอนนิ่งอยู่ตรงนั้นเลยใช่ครับนอนราบเลยนอนนิ่งกระเด็นไปพอดีเป๊ะเลยซึ่ง
ไปห้อยอยู่ตรงนั้น อืม ค่ะ
ถ้าเผื่อหลุดจากตรงนั้นปั๊บผมลงไปข้างล่างเนี่ยมีรั้วเหล็กแหลม
อืม
โอ้โหผมจินตนาการในตอนแรกแต่ผมนอนนิ่งเลยขยับตัวไม่ได้แล้วทีนี้แต่ผมได้ยินเสียงทุกสิ่งทุกอย่างข้างล่างตะโกนเรียกร้องอะไรวุ่นวายกันไปหมดมีศูนย์เสียงวิทยุข้างล่างตะโกนแจ้งกลับไปที่โรงพยาบาลอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
พระนครขอกำลังด้วยขนาดนี้นคร45เกิดอุบัติเหตุถูกไฟดูดเสียชีวิตอยู่ด้านบน
อืมอืม อ้าว
<laughs> ผมในใจผมคิดกูยังไม่ตายอะไรผมก็นึกว่าแต่ว่า
<laughs> เออ
คือผมได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ผมได้ยินเสียงนคร502บอกว่า
ค่ะ
ให้เอาศพลงมารถไฟฟ้ามาหรือยังเอารถไฟฟ้ามาแล้วให้เอาศพลงมาข้างล่างอย่าทิ้งไว้บนนั้นเด็ดขาด
อืม ค่ะ
ผมคิดอยู่ในใจว่ากูยังไม่ตายแต่ผมสิ่งหนึ่งที่ผมนั่นระลึกถึงและผมเชื่อมั่นใน ที่สุดในชีวิต กับที่เจอกับตัวเองก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมูลนิธิที่มาช่วยผมก็นึกถึงขอบคุณท่านแล้วก็บอกว่าพ่อปู่มาช่วยลูกแล้ว
อืมค่ะ
ขอพลังลูกด้วยเดี๋ยวลูก จะช่วยคนนี้ลงไปให้ได้อะไรเงี้ยผมก็นอนพักอยู่ตาผมก็ชำเลืองมองไปที่อพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้ามก็คือเห็นคนมามองดูมุงดูกันเต็มผมว่ากึ่งอายด้วยว่าเราไม่น่าประมาทแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็เป็นบทเรียนสอนเรานะครับว่าการไปช่วยคนอื่นเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องตัวเราเองต้องปลอดภัยที่สุดก่อนแต่มันมีต่อก็คือหลังจากที่สักพักเดียวกันไฟฟ้ามาผมก็ได้ยินเสียงเขาตัดไฟ
อื ม ค่ะ
เขาตัดไฟปั๊บข้างล่างเต็มจะขึ้นมาแต่ผมเนี่ยอยู่ใกล้ถึงเขาแล้วผมอยู่ชั้น3ใกล้ๆกับตัวเขาผม
อืม ลุกขึ้น
ก็ นึกถึงพ่อปู่อีกครั้งบอกขอบคุณปู่ขอให้ลูกมีพลัง
ค่ะ
ไปช่วยรายนี้เขาด้วยผมก็ลุกขึ้นมาแบบขยับตัวได้นะครับ
เออ
ผมรู้สึกว่าเหรียญปู่ขาดผมก็หยิบปู่กับสร้อยที่มันหลุดอยู่
อืมอืม ค่ะ
รวบรวมไว้แล้วก็ใส่กระเป๋า
ขออนุญาตดูพ่อปู่หน่อยได้ไหมคะว่า
ครับ
เป็นยังไงอันนี้คือสิ่งที่เราเคารพนับถือใน
เหรียญนี้ จะไม่เคยห่างคอผมเลยนะครับหลังจากวันนั้นคือเหรียญนี้ครับ
ค่ะ อืม
นะครับ พ่อปู่เปี่ยมสาริกบุตรองค์นี้ท่านจะเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูทุกคนเคารพบูชาและยังมีอากงซึ่งเป็น
ค่ะ
เทพเจ้าของจีนนะครับแต่ว่าอาสาสมัครทุกคนเนี่ย ที่มาผ่านการอบรมของมูลนิธิร่วมกตัญญู หลังจากที่อบรมเราจะอาสาสมัครทุกคนนะครับจะต้องมาอบรมเรื่องการปฐมพยาบาลและเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแบบถูกวิธี
ค่ะ
นะครับทุกคนจะต้องมากินนอนอยู่ที่มูลนิธิ2วัน
อืม
นะครับ วันแรกจะเป็นการสอบในทฤษฎีของข้อเขียน
ค่ะ
ความรู้ต่างๆนะครับ
ค่ะ
อีกวันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการสมมติสถานการณ์จริงในการปฏิบัติเราจะเน้นย้ำให้ทำให้ถูกวิธีจนกว่าจะผ่าน
อืม ค่ะแล้วไอ้พ่อปู่ที่ว่านี่จะได้เมื่อไหร่คะได้
เรา พ่อปู่เนี่ยหลังจากที่เราทุกคนได้อบรมจนเป็นอาสาสมัครผ่านการอบรม
องค์ท่านเมื่อไหร่ ก็จะได้รับการ
ก็จะต้องเข้าไปอยู่ในศาลเจ้า
อ๋อค่ะ
ทุกคนทุกปีที่มาต่อบัตรจะถูก ให้ประกาศชื่อตัวเองข้าพเจ้านายนี้นามสกุลนี้
ค่ะ อืม
ขออาสาตัวเข้ามาทำงาน เพื่อรับใช้สังคมด้วยความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าถ้าเผื่อข้าพเจ้าทำผิดต่อจรรยาบรรณหรือว่าขโมยทรัพย์สินหยิบฉวยหรือฉวยโอกาสทำอะไรนี้ขอให้ชีวิตข้าพเจ้าและครอบครัวมีอันเป็นไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่หากข้าพเจ้าตั้งใจมาทำด้วยความดีทำถูกต้องตามกฎระเบียบจรรยาธรรมของมูลนิธิอะไรต่างๆขอให้ชีวิตข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญ
เชื่อแน่เหลือเกินนะคะคุณผู้ชมก็คงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำอาชีพอื่นมากมายก็น่าจะสบายกว่าแต่ทำไมคุณยอดถึงเลือกมาทำอาชีพเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรืออาสาสมัครซึ่งมันแสนจะเหน็ดเหนื่อยอะคะ
ย้อนกลับไป20กว่าปีที่แล้วนะครับก็คือก่อนหน้านี้เลยผมไม่ได้รู้จักในเรื่องระบบการช่วยเหลืออะไรเลย
ค่ะ
ตัวผมเองเนี่ยเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์ซิ่งเลยด้วยซ้ำนะครับคืนทุกศุกร์เสาร์เราจะไปแข่งรถกันที่
อืม โอ้เด็กแว้นเหรอเนี่ยโอ้เด็กแว้นน่ะ
ใต้สะพานแขวนใช่ครับ เราจะรวมกลุ่มกันผมถือว่าเป็นเด็กแว้นในรุ่นแรกๆเพราะว่าใต้สะพานพระราม9หรือถนนรัชดาพระราม3เนี่ยจะเป็นที่เป็นแว้นในยุคแรกๆเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมจะไปแข่งรถกันทุกศุกร์เสาร์แต่วันนั้นคืนนั้นก็คือ
ค่ะ
มันผมไปกินไปดื่มเหล้ากัน
ค่ะ
นะครับไปดื่มเหล้าที่ห้างเป็นผับฟลามิงโก้คืนนั้นเพื่อนเหมือนกับต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับผมก็เลยอ้าวเซ็งจังเลยก็เริ่มเมาหน่อยๆแล้วก็ ขับรถจะกลับบ้านเข้าไปในซอยบ้านเห็นมีรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่กลางถนนเปิดไฟผ่าหมากอยู่เกิดอะไรขึ้นผมก็รีบขับเข้าไปดู
ค่ะ อืม ค่ะ
พอไปถึงภาพแรกที่เห็นก็คือเป็นรถเก๋ง จอดอยู่แล้วมีมอเตอร์ไซค์ชนบวกประสานงานเลยคุณลุงคนหนึ่งนอนอยู่หน้ารถเลือดทะลักออกปากนอนอยู่ผู้หญิงคนนั้นตอนแรกไม่ลงจากรถนะครับพอผมไปจอดรถเขาก็ลงมาน้องช่วยพี่หน่อย
อ๋อ ค่ะ
ผมเห็นวินาทีแรกนะผมคิดในใจว่าถ้าทิ้งไว้ลุงตายแน่นอนจนถึงโรงพยาบาล
อืม
ทุกคนครอบครัวของคุณลุงเนี่ยเดินมาถึงมาไหว้ขอบคุณผมภรรยาคุณลุงซึ่งแก่กว่าแม่ผมอีกเข้ามากราบไหว้ผมที่ตักบอกขอบคุณมากนะไอ้หนูอะไรเงี้ย
ค่ะ
วินาทีนั้นเลยผมรู้สึก มีความสุขหัวใจมันพองโตว่านี่คือการทำดีที่จับต้องได้นะครับคือสัมผัสความรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นความสุขที่
อิ่มเอิบ ค่ะ
ผมว่ามันไม่สามารถอะไรทำได้จนวันรุ่งขึ้น ผมขับรถเป็น messenger ส่งเอกสารเก็บเงินปกติผ่านขับรถผ่านมูลที่ร่วมกตัญญูปื๊ดเลยไปเอ้ยมูลที่ร่วมกตัญญูผมวนรถกลับมาก็
อืม
เข้าไปสมัคร
แหมคงต้องบอกว่า ประวัติชีวิตรวมถึงประสบการณ์ของพี่ยอดเนี่ยจะใช้เวลาเล่าเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงหรือในรายการเราเนี่ยดิฉันก็เชื่อว่าคงจะไม่พอนะคะนี่เพียงแค่
ครับ
บางบท บางบริบท ของประสบการณ์ของพี่ยอดเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุย กันอีกหลายเรื่องหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นที่พี่ยอดพูดไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าก่อนใครที่จะมาเป็นอาสาสมัครนี่ต้องสาบานตนนะคะว่าจะต้องไม่หยิบฉวยทรัพย์สินของคนอื่นรวมถึง เหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆนะคะเรื่องของการทำงานของหน่วยกู้ภัยแต่ละ ค่ายแต่ละอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย ซึ่งตอนนี้ก็มีหลากหลายหน่วยกู้ภัยนะคะว่าแต่ละหน่วยนั้นเนี่ยเขาเข้ามาทำงานแล้วทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นได้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่ในพื้นที่ของสภ.บางปูนะครับ เบื้องต้นนั้นเป็นเหตุเพลิงไหม้โรงงานนะครับเป็นโกดังเก็บเมล็ดพลาสติกนะครับเมล็ดพลาสติก เบื้องต้นขณะนี้นั้นเพลิงที่เห็นคือกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงเลยนะครับ ก็คือ อยู่ในซอยบางปูที่ 13 นะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นภาพเหตุการณ์นะคะเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะพี่ยอดนคร45นะคะถ้าจะบอกจริงๆก็คือจะเป็นคนที่เข้าไปในจุดเกิดเหตุคนแรกๆแล้วก็เข้าไปใกล้มากที่สุดเพราะหลังจากนั้นเนี่ยบรรดาสื่อมวลชนจะถูกห้ามไม่ให้เข้าไปอยู่ในบริเวณนั้นนะคะพี่ยอดคะจุดที่เราถ่ายนี่ก็มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าบางคนมองบาง
ว่าเอ๊ะเป็นอาสาสมัครอะทำไมมัวแต่ถ่ายภาพ
คนไม่รู้ก็คิดว่าจะถ่ายการถ่ายคลิปนี่เป็นช่วงหลังแล้วนะครับผมไปถึงนี่ผมจะประสานไปที่ศูนย์พระนครก่อนเลยสิ่งแรกว่ามีเหตุการณ์จริงผมมาถึงแล้วผมมาถึงเป็นคนแรกเลยนะครับและเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงสถานที่อยู่ซอยนี้นานี้ประสานรถน้ำให้ด่วนบอกสถานที่บอกลักษณะเพลิงบอกอะไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จนระหว่างที่เรารอรถดับเพลิงเพราะว่าครั้งนี้เป็นเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ซึ่ง ไม่สามารถไปใช้สายยางฉีดในเบื้องต้นได้หรือว่าหัวฉีดเล็กๆอะไรได้จะต้องใช้ รถผมที่ผมบอกเพิ่มเติมไปคือเราไปสอบถามแล้วว่ามันเป็น
เม็ดพลาสติกค่ะ
เมล็ดพลาสติกซึ่งไม่สามารถใช้น้ำดับได้จะต้องใช้โฟมนะครับ
ถูกต้อง แล้วเบื้องต้นนะคะยังทราบมาอีกนะคะว่าในระหว่างที่มีการถ่ายภาพบางทีก็ยังมีเสียงระเบิดดังขึ้น
ถูกต้องครับระเบิดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเปลวไฟเนื่องจากมันรุนแรงมากนะครับและมันลุกลามอย่างรวดเร็วมาก
ค่ะ เล่าบรรยากาศให้ฟังค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ยผมไปถึงนี่ตอนนี้ถึงเป็นระหว่างที่ผมประสานรถดับเพลิงได้แล้วนะครับ
ค่ะ
บอกว่าวัสดุที่ไหม้อยู่คืออะไรบอกสถานที่เสร็จระหว่างที่เรารอรถดับเพลิงนะนักผจญเพลิงของพวกเรามาถึงเนี่ยวินาทีเดียวที่ผมทำได้ก็คืออยากได้ภาพไว้ให้คนดูเหตุการณ์นะครับทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นหลักฐานหมดนะครับว่าเพลิงได้ไหม้จากใจกลางไม่ได้ไหม้จากด้านนอกนะครับไหม้จากตรงโซนไหนอะไรก่อนเนี่ยมันมีมากกว่านี้นะครับจริงๆมีมากกว่านี้ผมลงเป็นแค่บางส่วนให้เห็นเพื่อจะสั้นๆเพื่อจะได้โพสต์ให้คนอื่นได้เห็นได้แต่ว่าจริงๆภาพเต็มๆเนี่ยผมบันทึกไว้อีกเยอะนะครับ
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม
หลังจากที่รถดับเพลิงเรามาแล้วก็เป็นขั้นตอนการช่วยเหลือทีนี้ก็เป็นเรื่องการลากสายเป็นการอะไรแล้ว
พี่ยอดเองบอกว่าทำงาน เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมานาน 25 ปีแล้ว
ครับ
นะคะ 25 ปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์ไหนคะที่รู้สึกเป็นเรื่องที่สะเทือนใจกับเราในฐานะอาสาสมัครมากที่สุดนะคะ
จริงๆแล้วถ้าถามว่านั่นมันทุกเหตุการณ์มันคงสะเทือนใจหมด
อืม
แต่ว่าผมเนี่ยต้องบอกก่อนที่ผมใส่ชุดสีเหลืองเนี่ยคือผมเป็นเจ้าหน้าที่ประจำนะครับการผมเข้ามาอยู่ใหม่ๆเนี่ยผมเริ่มจากการเป็นอาสาสมัคร
ค่ะ อืม
อาสาสมัครของร่วมกตัญญูเราจะใส่ชุดสีขี้ม้านะครับแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดสีขาวสีขาวก็เป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ อืม
ที่ไปอบรม ระบบการแพทย์เข้าร่วมกับระบบการแพทย์ฉุกเฉินไปอบรม110หรือ
ค่ะ
MTB นะครับก็คือพวกนี้จะขับรถพยาบาลจะเป็นเขาเรียกเหมือนกึ่งบุรุษพยาบาลเลยนะครับก็จะแบ่งประเภทกันแต่ของผมเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็คือทั้งเก็บศพและหรือว่าเรื่องราวต่างๆอะไร
อืม อืม ค่ะ
ทุกอย่างเหตุการณ์มันมีเยอะมากมายความประทับใจเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่เคสนะครับที่ประทับใจสุดๆเลยมันก็จะเป็นติดอยู่ในความทรงจำก็จะเป็นตึกถล่มที่โคราชนะครับตึกถล่มโคราชเนี่ยมูลนิธิร่วมกตัญญูเราอยู่ที่นั่นถึง11วันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมีหลังจากที่เราช่วยวันแรกเนี่ยเราช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเป็นร้อยๆออกไปนะครับวันที่2ผู้บาดเจ็บเริ่มลดลงเราก็เริ่มทยอยหาค้นหาร่างผู้เสียชีวิต วันถัดไปก็เริ่มไม่มีผู้บาดเจ็บเหลือรอดก็จะเป็นการค้นหาผู้เสียชีวิตแต่วันที่4ที่5เนี่ย ระหว่างที่เรากำลังรื้อค้นผู้เสียชีวิตอยู่เรามาเจอ คุณมณีวรรณกิติศักดิ์โสพล
ที
ที่เป็น่ผู้หญิงใช่ครับชุดที่ผมไปเจอเนี่ยเป็นชุดพวกผมเองเลยนะครับเราไปเจอเสร็จแล้วเนื่องจากเป็นผู้บาดเจ็บที่รอดทีหลังเราก็ประสานตอนที่ผมไปเจอตอนแรกเนี่ยมันต้องลงไปอย่างนี้นะครับขุดลงไปก่อนแล้วถึงเข้าไปอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อเป็นรูปตัว L
ใช่ครับเป็นรูปตัว L เข้าไปวินาทีแรกคือเราหาศพกันอยู่เราได้ยินเสียงเขาเคาะประตูเรียก
ค่ะ
เคาะประตูเรียกเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่พวกเราเคาะใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เลยว่าไหนลองหยุดที่ทุกคนหยุดก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเสียงเมื่อกี้เคาะอีกทีนะครับเขาก็เคาะเคาะบอกช่วยเคาะไว้นะครับอย่าเพิ่งนั่นเราก็ขุดไปเรื่อยๆจนไปเจอเขานะครับ
อืม
ภาพแรกที่เห็นคือคุณมณีวรรณนอนคว่ำหน้าอยู่นะครับมีร่างของเพื่อนเนี่ยอยู่อีก4 คน 3 คนรวมเขาเป็น4คนนะครับแต่เพื่อนเขาเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่วันแรก
ค่ะ
ก็มารู้ทีหลังก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นแม่บ้านของโรงแรมนะครับกำลังวินาทีที่ถล่มก็คือเขากำลังจะเปลี่ยนผ้าอาบน้ำแล้วมันก็เสียงดังครึ้มแล้วก็ลงมาสนิทเลยตัวเขาเองเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้ก็ร้องเรียกขอความช่วยเหลือมืดสนิท
อืม
จนอยู่จนหมดสติหลับไปร้องขอความช่วยเหลืออยู่อย่างนี้
ค่ะ
4-5 วันนะครับ
อื ม
คำมือไปดูก็คือเพื่อนเนี่ยตายหมดเลย
ค่ะ
พอเขาไปเจอเราไปเจอเขาเนี่ยเหมือนกับ
สวรรค์ไปโปรดกับเขาเลย
ใช่ครับสวัสดิโปรดแต่ว่า เราไม่สามารถช่วยเขาได้แบบครบสมบูรณ์เพราะว่ามันมีคานขนาดใหญ่นะครับจนเราประสานขอกำลังขอคุณหมอมาช่วยพี่วันนั้นพี่บินบรรลือฤทธิ์พี่เอกพันธ์อยู่กับเราด้วยนะครับ
ต้องตัด ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
จนคุณหมอลงไปตัดขาต้องตัดขาเพราะว่าตรวจสอบแล้วว่า
ค่ะ
มี เลือด ติดเชื้อในกระแสเลือดก็กลัวว่าจะเกิดทิ้งไว้นี่เสียชีวิตอย่างเดียว
อืม ก็ ใค รที่เคยเห็นเหตุการณ์ โรงแรมถล่มที่โคราช
ครับ
ก็คงจะจำได้ว่า
ครับ
คุณมณีวรรณนี่เป็นผู้ที่สามารถช่วยชีวิตมาได้เป็นคนสุดท้ายของโรงแรมแห่งนี้นะคะ
คนสุดท้ายใช่ครับ และทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับแบบเพราะทุกครั้งที่เวลาเรานึกไปถึง
ค่ะ อืม
มันจะอยู่ในความทรงจำว่าคนนี้เราก็เป็นชุดแรกที่ไปค้นเจอ
ค่ะ ใช่มีเรื่องไหนที่เรารู้สึกเศร้าสลดกับความรู้สึกของเรามาก
เศร้าสลดเนี่ยจริงๆแล้วภาพเหตุการณ์ศพสยองขวัญผ่าอะไรตัดคออะไรเนี่ยผมเจอมา
อืม
เยอะนะครับ
ค่ะ
มันไม่สะเทือนใจอะไรเท่าไหร่แต่ภาพสะเทือนใจผมจะ รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่ว่าเวลามี คนตายผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งก็คือมีครอบครัวหนึ่งเพิ่งออกรถป้ายแดงมานะครับแล้วก็มีรถป้ายแดงก็อยากจะพาหลานๆไปเที่ยวนะครับคุณป้าก็ขับรถและพาลูกตัวเองไปและมีหลาน
ค่ะ
โตกับหลานเล็กนั่งอยู่
ค่ะ
และไปเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำที่ถนน มอเตอร์เวย์
อืม
ผมไปถึงก็คือทุกคนรอดหมดมีน้องตัวเล็กเด็กผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ถูกกระบะหลังคารถทับศีรษะแบนเลยนะครับ
อืม
ก็ เราก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างจนเอามาโรงพัก
ค่ะ
คุณป้าก็ติดต่อไปแจ้งให้แม่พอแม่มาเท่านั้นเองนะครับศพอยู่หลังรถผมคุณแม่เขามาถึงเขา เราปิดผ้าไว้แล้วไม่อยากให้แม่เขาเห็นแต่เขารู้แล้วว่าลูกเขาตายเขาร้องไห้แบบฟูมฟายเหมือนจะขาดใจเลยนะครับ
อืม ค่ะ
พอเขาอุ้มลูกเขาไว้พอขอแย่งลูกไปอุ้มปั๊บพออุ้มปั๊บเขาเปิดดูลูกแค่นั้นเองเขากรี๊ดแบบร้องลั่นแล้วก็คือหมดสติหงายท้องมาภาพพวกนี้คือ ศพสยองเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรเราได้แต่พอภาพแบบนี้ผมเห็นแล้ว เรารู้สึกถ้าเป็นผู้ผมคิดว่าถ้า
เป็นลูกเป็นหลานเราอะเนาะ
เราเป็นคนที่ปกติใช่ครับแต่เราเป็นไม่สามารถจะ
ค่ะ
ปล่อยน้ำตาหรืออะไรออกมาได้เราต้องเหมือนกับข่มใจตัวเองว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่นะเราอย่าทำให้เขาต้องนั่นอยู่อะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะพี่ยอดคะเราเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือเป็นอาสาสมัครเนี่ยเราเจอศพมากมายที่เราเห็น หลายคนเคยตั้งคำถามว่า มันมีวิญญาณตามเราไหมมีอาถรรพ์มีเรื่องหลอนตามพวกเราไหมอะค่ะ
ผมไม่เคยเห็นกับตัวเองแต่ผมไม่เคยลบหลู่เพราะว่า
ค่ะ
มี อีกเหตุการณ์หนึ่งคือ เมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่ซอยสุขุมวิท93 นะครับซอย93ก็คือ
ค่ะ
มี ผมได้ออกมาจากบ้านก่อนจะมาทำงานเนี่ยผมได้กลิ่นศพแรงมากเลยผมก็เดินออกมาแล้วเพื่อจะรอลิฟต์ก็ผมว่ามันมีคนตายในตึกเราแน่ก็เลย
ค่ะ
ลงไปที่รถ
ค่ะ
เพื่อจะไปบอกนิติบุคคลก่อนว่าช่วยดูที่ตึกผมให้หน่อย
อ่า
ว่ามีคนชั้นที่ผมอยู่มีคนตายหรือเปล่าเพราะว่ามันมีกลิ่นนิติบุคคลก็บอกโอเคเดี๋ยวดูให้ชั้นไหนบอกชั้น5นะครับพอเสร็จแล้วผมก็ไปที่รถแจ้งวิทยุว่า
ค่ะ
ผมพร้อมจะว.4แล้วนะ
อืม
มีอะไร29แจ้งเลยก็บอกงั้นถ้าพร้อมแล้วให้ไปที่ซอยรางน้ำหน่อย
ค่ะ
ผมก็รับดำเนินการไปพอผมไปถึงที่เกิดเหตุเปิดรถมาวินาทีแรกก็คือกลิ่นศพนั้นเลย
อ
นะครับผมืก็เลยกลิ่นศพนั้นมาอีกแล้วเปิดประตูรถไปเจอกลิ่นนี้ก็เลยคิดว่า
ม ค่ะ
ไม่ใช่ที่ตึกเราแหละ
อืม
นะครับกลิ่นเดียวกันเลยผมก็เลยขึ้นไปก็เป็นผู้จัดการของบริษัททัวร์ถูกฆ่าอยู่ใต้เตียงตายมา
ค่ะ
4-5 วัน
ค่ะ
เปิดไปผมก็ต้องบอกว่าในเมื่อเขาไปตามเราอย่างนั้นผมว่าผมไม่รู้ว่าคุณกับผมผูกพันอะไรกันคุณถึงไปตามผมนะครับผมจะช่วยรักษาวัตถุพยานกับช่วยดำเนินการร่างคุณให้ดีที่สุด
อืม
ให้ตำรวจจับคนร้ายได้เร็วๆนะครับ
ค่ะค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะที่คงต้องบอกว่าเรื่องอาถรรพ์มันก็มีให้เล่าหลากหลายเรื่องนะคะอันนี้เราหยิบยกมาเฉพาะ
ใช่ครับ
นะคะบางเรื่องบางมุมประสบการณ์ของพี่ยอดเท่านั้นนะคะตอนนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ดีหรือว่าอาสาสมัครก็ดี
ครับ
ในสังคมในขณะนี้เนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยจากเรื่องเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทว่าเป็นการแย่งชิงศพกัน
การทำงานของเราเนี่ย 80% นะครับ
ค่ะ
ของกู้ภัยทั้งหมดเลยนะครับ 80% เราจะทำงานโคกับศูนย์วิทยุไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิทยุของมูลนิธิต่างๆที่เดินทางไปหรือว่าเราต้องประสานงานกับเอราวัณที่ควบคุมเราอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ
อืม
80% เนี่ยผู้บาดเจ็บจะสามารถ ไม่ว่าจะแขนหักขาหักเลยก็ตาม 80% จะเป็นผู้บาดเจ็บที่สามารถบอกสิทธิ์ได้
ค่ะ
สามารถบอกพูดถามตอบรู้เรื่องคือบอกสิทธิ์เราได้ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนเราช่วยเหลือปฐมพยาบาลจนเสร็จแล้วก็ต้องนำไปส่งโรงพยาบาลที่ตามสิทธิ์นะครับส่วนอีก
อืม ค่ะ
10% 10-20% เนี่ยจะเป็นผู้บาดเจ็บที่หมดสติก็คือไม่สามารถตอบ ว่าเขามีสิทธิ์ที่ไหน
อืม
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครเหล่านั้นก็จะปฐมพยาบาลแบบถูกวิธีแล้วก็ ต้องรีบนำไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
เราได้ค่าตอบแทนไหม
เน้นให้เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับแต่ว่าค่าตอบแทนเนี่ย
อ่า
ตัวเจ้าหน้าที่เองไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นช่วงหลังที่หลังจากที่ มี ระบบการแพทย์ฉุกเฉินเข้ามาก็คือเหมือนอยากจะให้ค่าตอบแทนกับเจ้าหน้าที่ที่ทำอยู่โดยการที่ส่งเอกสารหลักฐานของการช่วยเหลือเคสนี้ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์วันเวลาสถานที่อะไรเงี้ยส่งเข้าไปและทำไปที่
อืม ค่ะ
ต้นสังกัดแล้วก็หลวงก็จะจ่ายมาให้กับมูลนิธิ
ค่ะ อืม
ซึ่ง มูลนิธิร่วมกตัญญูเราเนี่ย เมื่อก่อนเราไม่ทำเพราะว่า
ค่ะ
นโยบายของเราคือเราไม่ได้ หวังจะเอาสิ่งตอบแทนอะไรจากใครแต่ว่าการถ้าเราไม่ทำเนี่ย พอสิ้นเดือนมา เขาเช็คแล้วเหมือนร่วมกตัญญูไม่ได้ทำงานเลย
อืม
นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องทำส่งแต่ว่าเงินส่วนเนี้ยเราจะไม่เบิกเราจะไม่นั่นเพราะผู้บัญชาเคยพูดไว้แล้วว่าถ้าเงินส่วนนี้ถ้าได้มาอยากนำไปใช้ถ้าเขาให้เป็นเงินนะครับ
ค่ะ
จะนำไปใช้ในเหมือนกับทุนถวายคืนกับหลวงหรือว่า
อืม
ถ้าเผื่อ ทางหน่วยงานรัฐอยากจะให้ไม่อยากให้เป็นตัวเงิน
ค่ะ
ยื่นเสนอไปแล้วอยากให้เขาให้มาเป็นอุปกรณ์ครับ
ความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ดิฉันเองขับรถอยู่บางทีเกิดเหตุเนี่ย
ครับ
ดิฉันเห็นกู้ภัยแห่วิ่งกันมา20-30คัน
ผมขอเป็นตัวแทนของกู้ภัยทั้งหมดที่เราไปกันเยอะๆคือเราไป
อืม
safe เราไปปิดโซนนั้นให้เป็นโซนพื้นที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่า1คันเนี่ยหลังจากที่ช่วยไปถึงแล้วจะประเมินแล้วก็จะจอดรถบังแล้วก็จะปิดจะ
อืม
บล็อกสถานที่ตรงนั้นให้เป็นรถไม่สามารถวิ่งเร็วได้ถ้าเราไม่บล็อกอย่างนี้เคยเห็นไหมครับมีประสบการณ์ผ่านมาที่ผ่านมามีอยู่บ่อยครั้งแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข่าวโด่งดังเลยคือคุณคริส
ใช่
พระเอกฮีโร่ทุกวันนี้เห็นไหมครับ
ค่ะ
เราขอชื่นชมเขาเห็นไหมครับแต่ว่ามันเป็นบทเรียนสอนว่าถ้าเราไม่ safety zone ตรงที่เราจะไปช่วยเขาเนี่ย โอกาสที่เราจะเป็นแบบนั้นมีได้ทุกเวลาครับ
อืม กู้ภัยเองมีมาตรการเตรียมตัว
ทุก
สำหรับรองรับ
ครับ
ช่วงเทศกาลแบบนี้ไหมคะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่มูลนิธิร่วมกตัญญูเราก็เหมือนจะมอบของขวัญให้กับประชาชนทุกคนโดยการที่เราขอกำลังให้เจ้าหน้าที่อาสาทั้งหมดใครไม่ติดอะไรก็ขอให้ออกมาร่วมแรงร่วมใจกัน
แปลว่าช่วงปีใหม่คนอื่นไปเที่ยวมีความสุขกันแต่พวกเรา
ใช่ครับ ใช่ครับทุกเทศกาลเราจะต้องเฝ้าเราขอให้เป็นของขวัญเราจะเป็นผู้เตรียมความพร้อมเมื่อเกิดภัยแต่
ทำงาน ทำงานค่ะ ค่ะ
เมื่อเกิดพอเราเตรียมความพร้อมปั๊บพอเกิดภัยแล้วมัน จะทุเลาลงนะครับ
อื มถามจริงว่าเคยพาครอบครัวไปเที่ยวช่วง
ไม่เคยครับ
เทศกาลบ้างไหม
เทศกาลนี้ไม่เคยเลยเพราะว่า
เหรอคะ
ไปผมคิดว่าไปในช่วงเทศกาลอย่างน้อยก็ต้องไปแย่งกันไปอะไรและหน้าที่ของเราผมว่าครอบครัวผมเข้าใจว่า
ค่ะ
วินาทีนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นที่สุดของพวกเรา
อืม
คนกู้ภัยคือต้อง ดูแลความปลอดภัยหรือเตรียมความพร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเรียกกู้ภัยหรือว่าฉุกเฉินกดที่เบอร์
จริงๆกด191เนี่ย
ค่ะ
นะครับมันจะรวมทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าอยู่ใน
อ๋อ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยกด1669จะเรียกรถพยาบาลรถฉุกเฉินได้นะครับ
ค่ะ งั้นคุณผู้ชมจำไว้นะคะถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่านครบาล
ครับกด
191
191หรือว่า1646จะเป็น
ค่ะ 1646
ใช่ครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดไปต่างจังหวัด
แต่ถ้าออกไปต่างจังหวัดเรากด1669 เป็นการช่วยเหลือที่
1669
สายด่วน
จ้ะ ค่ะ
ได้
ค่ะแหม่คงต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าจริงๆแล้วคุยกับพี่ยอดนคร45นี่มีประสบการณ์มากมายมีหลากหลายเรื่องราวนะคะที่จะมาพูดคุยกันนะคะวันนี้เบื้องต้นเองก็คงจะได้รับแล้วก็เรียนรู้เรื่องของประสบการณ์รวมถึงเรื่องบริบทการทำงานนะคะ
ครับ
ของทางอาสาสมัครหรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้นะคะก็คงจะตามภารกิจของพี่ยอดนคร45นักกู้ชีพรุ่นเก๋าใจเกินร้อยได้ที่ Facebook ของพี่ยอดนะคะเขียนว่า
ครับ Facebook พิมพ์ว่าภาษาไทยก็ได้ว่าสุดยอดร่วมกตัญญูนะครับ
สุดยอดร่วมกตัญญูนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยากรู้เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สุดยอดร่วมกตัญญูครับ
คุณยอดนคร45นี้ออกปฏิบัติหน้าที่แทบจะทุกวันก็น่าได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่ยอดนคร45มากนะคะที่มาร่วมในรายการ
ด้วยความยินดีครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ณจุดนี้สนุกสนานมากนะคะแล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้รับรู้ถึงการทำงานนะคะในภาคส่วนของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะคะวันนี้พี่ยอดมาในนามของมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ต้องขอบคุณร่วมกตัญญูด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ